ของเสียมือ
สบายดีพี่น้องบัสุกุสุคน ตอนนี้ฮะกับไปซื้อเป็ดมาพี่น้อง <laughs> เจสบายดีเจ
สวัสดีค่ะพระพระอัมรากากีราชนีแห่งทุ่งเป็ดแล้วจ้า
ตอนนี้นางจะกลายเป็นนักธุรกิจเจ้าของฟาร์มเป็ดต่อไป
เออไปเกี่ยวข่าวมาให้ปลาบ่ให้ไก่
เป็ดขาวตัวไหน เป็นดอกเป็นดอกเกี่ยวมา
เออ
ห้างก็ไปซื้อเป็ดมาพี่น้องทั้งหมดอ่ะสิบแปดโตยังบ่ทันได้เอามาเบิดยังอีก
แจ็คหอหรือบ่อสิบแปด
เอาสิบแปดทั้งหมดเป็ดเขามีสิบเก้าเขาขายให้
เอาเอาบ่ได้นับ ฟังถ้านับเบิ้งมันสิจะโต
เจ้าของเขาเสียมาส่งน้ำลังอีกยังเหลือสามถุงสามกระสอบ
เป็ดก็เป็ดง่ายแล้วจ้ารอดตายแล้วจ้าก็สิเลี้ยงง่าย
อืม แต่คอกเป็ดนางเห็ดบ่ทันแล้ว
นะกำลัง
สิมาขังใส่คอกไก่ก่อน
มื้ออื่นก็คงสิแล้วจ้ามื้อแรงนี่สิไปซื้ออันหัวอาหาร ทำเอาข้าวก่อนถุงหนึ่ง
นางจะทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
แล้วมื้ออื่นก็ไปเอาข้าว เป็ดขาวตัวไหนขึ้นเสียวเป็ดฉันเมื่อบัดนี้
เอา
โต๊ะขาวนะขอจะเอา
ซื้อมากินบ่
เบิ้งหามันอยู่ในหนีบ่โอ้อยู่ในหนีลี
ซื้อเป็ดมาสิบแปดโตเขาเจ้าขายกิโลละแปดสิบบาท ทั้งหมดอะเท่าไหร่ซาวซาวเท่าไหร่ สองหรือสี่โล ทั้งหมดอ่ะ
สาม
เออสามโลเป็นเงินน่ะ
ใครว่า
สามพันสามร้อยหกสิบบาท
สามพันสามร้อยหกสิบบาท
ใครว่าวะสามโล สี่สิบเท่าไหร่
สี่สิบ
ตามิดนะสิบเก้าโล จากที่ซองนะสามโล
เออ
สิบสี่เท่าไหร่
นั่นแหละ เขาเจ้าขายโลละแปดสิบบาท
สี่สิบโล
เป็นเงินน่ะซะ
อามาล่าบริขายโลละแปดสิบนะจ้าร้อยยี่จ้า
อยากป่าปุ๋ยเจ้าของเฟซมาแล้ว
เออเนี่ยเขาเจ้ามาส่งเป็ดพอดีเจ๊
เมื่ออื่นมากกับโบเห็นดอกเจ๊สิขายเบิร์ด
หาว่าอะไร นางเลี้ยงไว้ไม่ได้ <laughs> มาเป็นอาหาร เดี๋ยวพี่น้อง เจ้าของเป็ด มาส่งเรียบร้อยแล้ว มานับมึงดูเป็ดมันครบอยู่มาสิบแปดโตนี่
สิบแปดตัวเลย
นี่เป็ดพี่น้องมันมันกำลังใหญ่กำลังเป็นหนุ่ม
โอ้ยจะที่บอกใครยังตายเลยก็กินเนี่ย
เป็ด เป็ดมันสิไก่มันสิจิกบ่
ขังโลด
สั้น มันบ่จิกนะ
อืมหมดติ๊กดอก
นะ
จักเว่าเห็ดหยังมีหน้าที่เฮ็ดเฮ็ดไปแล้วนะเฮ็ดคอกแล้วนะ
บ่ฉันเอาขันไว้
อันน้องเคยเอิ้นมาใส่ว่าอย่ามาขังรวมกันกับไก่มันสิตายคือคอกนางน่ะบ่ทันเฮ็ดแล้วตอนนี้นะห้างไก่กำลังสิเฮ็ดคอก
เขาจะไปเข้าไปย่ามเอาไก่แล้วหนีบ่ว่าไก่เขาตายห่าบ่เด้อฉันบอกเขาฉันยันเป็ดฉันตายห่า
มันตายฝนฝนตกสามมื้อสามคืนมันเน่าเอ้ยมันหนาว
มันตายห่ามันตายเป็นโลก
ฮะ โอ้ยมองเรียกเรียกบัดนี้
มันตายหนาวไก่น้อย
เอาขัน
สรุปเอาหายข่าวอยู่ดีนี่
ขันขันไว้เนาะ
ข่าวยุ
นี่ไงแล้วเขาก็ขันไว้ไล่ไก่เขาไปข้างนั้น ขันมีเขตนี้ไว้
ซื้อมาเบิดสิบแปดโต สามพัน สามร้อยหกสิบบาท
ไม่ใช่ข้อเป็ดเพื่อนอ่ะ
สิค้างไว้น้องสา
ฮะ
จะอยากออกมาไม่ใช่กับมืออื่นผมก็ให้ข้อ
โอ้ยมีเป็ดไก่นั่นก็สบายเลยปล่อยเลยแหละที่เป็นหยัง ปล่อยไว้นี่มื้ออื่นยังปล่อยออกเป็ดนะ
โอ้ยไป
ปล่อยเขานี่นะมื้ออื่นแล้วก็ปล่อยออก
เออเฮาบ่ได้ค้างตลอด
บริครั้งว่าตลอดเรามีเป็ดไก่มันตายนะก็เขาก็บอกไปทิ้ง
เออมื้ออื่นนี่ก็ออก มันหนาวตายไก่น่ะฝนตก สังเกตคอกไก่นาง
นะ นั่นน่ะ
คันมันเห็นหยังเดี๋ยวนี้นะ
ขันให้ใกล้เขาอยู่ห้องนึงเขา
โอ้ยมันอยู่น้ำกันพวกมันก็สิเตะกันตายใกล้นั่น แต่มันหลีกไปหลีกมาก็ยังไข่อยู่แล้ววะเป็ดคือกันมันก็อยู่จุ่มให้จุ่มมัน
สรุปแล้วเจ๊จะขังไหมหรือไม่ขัง
เป็ดฉันบอก
หรือจะปล่อยไป
แลดมันก็มี
บ่ฮู้น้ำมันแล้วก็ถามกูไก่แฮะ ไก่กับไก่ตีมันก็จิก
โอ้ยขอรถมันจะเป็นหยังโอ้ย
นี่มันเรื่องมาก
ทอเขาโลดทอเขาโลด อย่าจับเทือละโต
เทเขาเบิกกระสอบมาเจ๊
มันมีการเลือกก็
เอา
โอ้ยสี่ห้า
โอ้ยขี่หวดส่งหวด
<laughs> เป็ดไปแล้วพี่น้องไปตามไล่เป็ดไปเจ๊
บริพักจักกระสอบประเทศเอา
เออ ยกกระสอบมาเทลงเบิด
ให้มันมีหรอกกูสิเอาแล้วนี่นี่
เอออย่าบอกบอกกระแพ้กันไล่ขยันกันไปต้มแรง
มันไปแล้วเจ๊
มันจะไปทางไหนเป็นของหูนี่เนาะ ไปหากินแค่นี้
มาเปิดให้ตียืนทำแอวอยู่
เออลืมลืม
แล้วมันมันมีประโยชน์
<laughs> โดนได้อีก
เออ เอาเงินมาและเป็ดคืนเด้อ
ไม่หยัง
เอาเงินมาคืนแล้วเพชร
ไม่หยังไม่หยัง มาส่งก็มาส่ง
ส่งถึงที่มีไหมว่า
เป็ดเอียงจะกินเลือด
ตีนมันแลมันเกี่ยว
มันขี่หวดหมดแล้ว
ปัญหาก็คือเห็ดคอกเป็ดมาทันแล้วเอาเป็ดมาก่อน
เฮ้
มาค้างร่วมกันไก่
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป รอลงรถ
กาสิค้างแต่เฉพาะช่วงนี้แล้วพี่น้อง เข่าบ่ทันเกี่ยว
อันนี้นะตัวแม่มัน
เกี่ยวเขาแล้วก็สิปล่อย
ตัวแล้วตัวแม่น่ะ อันไหนเอาไว้เจ้ากับมาดไว้รถฮะ
แพ้ไม่เคยเห็นมาเป็นมึงจะไล่ได้
คันบ่ค้างแล้วมันลงไปกินเขาในไหนา
คันเป็ดลงกินเข่านะข้อยก็เงือดอยู่ เป็ดข่อยบ่เคยกินเข่า
เออบอกกินข้าวเปลือก
อืม
มันมันมาเลี้ยงแล้วมันกิน
บ่ได้อิ่มเขาเกลือมื้อนึงสองคาบเท่านั้นใด
เอามาเรียกก็เจ้เจ้บ่เคยเกลือเนี่ยมันเหี่ยวมันก็กิน
ออกไม่เบิดเลยแม่นบ่
ค้างไว้ก่อนจักมือสองมือ
มันจะเดียวนะ
หึ ก็ในกระตาโหลดได้ปล่อยแล้วเขาปล่อยแล้วด้วยนะ เห็นกระทงปล่อยแล้วนะกระสอบน้อยๆนะ
อืมตัวขาว
นั่ง
ไก่มันย่าน
โตละเจ้ของเจ้านะ
ไม่หยัง
ยกมันนะ
อืม
บัดนับบัดให้เอา บัดเงินนะบ่ได้ให้หยังบ่ เพลงออก
ยังมีตัวผู้อยู่ในกระสอบนะ
มี
นี่
ทางตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้หรือตัวแม่โลด
เอ้ย
อยู่แต่ยกคอกยกกระเป๋า ถ้าโตรวมทั้งแล้วรวมเบิด ตัวสิบแปดตัว
สิบแปดตัว
เป็นสิบเก้าตัวไปปนนแต่ตัวนึง
เด็กไก่ แต่เฮาบ่ได้ค้างตลอดดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแล้วเขาก็ปล่อยเป็ดไก่
เป็นลูกทอดแน่นะ
ช่วงนี้เขาบ่ทันเกี่ยว
บอบอบออาจจะสอบเดียวนี่ละ
เป็ดกำลังเป็นหนุ่ม
ตามันโหลมันจะไปใช้เป็นนะหมู่มันอยู่นี่เนาะพี่
คือวิทย์ตายแล้ว ถ้าเลี้ยงเป็ดน้อยมันสิหนาวตาย
ฉันจับบ่ได้ก็ให้แต่สีมาจับให้เด้อจับเป็นหรือจับตาย อันน่ะ บอล
เขาเจ้าขายโลละแปดสิบบาท
จะออกมาให้เองนะ ตัวหนึ่ง ตัวผู้ ผู้หมุน
เวรกรรมพี่น้อง มันหลุดตัวหนึ่ง ไล่มันออกมา กำลังตามจับเป็ด กาแฟ มานี่นะมันสิไล่
เขาคอกลูกเขาคอกแม่ไม่ได้มาฆ่ากินดอก แม่จะเลี้ยงไว้ขาย
<laughs> มาแตกต่างหรอกเจ๊ขายกับกินกันดี
มันจะบ่มเกี่ยวเขาแล้ว
<laughs> ไก่ก็มีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ตัวเน่าไอ้มันตายหนาวเบิด
เอ๊ะนะครับ ตัวนี้
ว่าสิเฮ็ดคอกไม้อยู่ เดี๋ยวให้เขาตัดไม้มา
ที่จะนางเล็ก
ตะนางอันนี้บ่เอาดอก เสียตะนางเล็ก
จะนางเล็กนะเป็ดนะเกลือแต่เวลายังไม่แรงค้างไว้ จบ มันชอบปล่อย เกลือแล้วแล้วก็ปล่อยมันจะไปตายทั้งนี้เด้
ลงทุนไปสามพันเพื่อจะได้ขายเนี่ยยังอยู่ประมาณอยู่สองพันบาท
บ่ได้ขายดอก นี่จะให้ผู้ชายอะไรกินเบิร์ด กับคนมาเกี่ยวข้าวซอย
เจ๊ ต่อไปนางก็สิเป็นเจ้าของฟาร์มแล้วนะพี่น้อง ฟาร์มเป็ด
ตะกร้าจะมาที่เนี่ย
<laughs> พอเห็นเป็ดมาเป็นตาขี้ข้านมาซะ ในสายอันเขาเจ้าว่าข้าวเปลือกมันก็บ่กินนะเจ๊เจ๊สิไป <laughs> เอาข้าวสารมาหนึ่งมา
เขาเปลือกก็บอกกิน
เจ้า
เป็ดของนางแบบไฮโซมาก
น้ำหัวอาหาร
ปกติเป็ดไก่มันบ่เลือกมันกินเบิดข้าวเปลือกข้าวสารหำ แต่ เขาเป็ดเขาน่ะเขาเคยเกลือแต่ข้าวสารกับหำ
เป็ดเป็ดไฮโซ
เออบาดนี้นางเอามาสิปึกอันเกลือข้าวเปลือกมันบ่กินในบาดนี้ นางสิเกลือข้าวเองเนาะบัดนี้ สิบ่สีข้าวเทื่อละกระสอบหมู่เจ้
นางคือสั่งอ่ะ
บ่ได้ยากต้มมือละโต
<laughs>
เออ
อย่าลืมเอิ้นคอย ไอ้น้องหัวในใจเลย
แล้วก็ปิ้งแล้วก็สิคอหาผู้ชาย
เอ้า
ปิ้งเป็ดอยู่น้ำรักกากกี่เอ้ย สองสามมือกับเบิดเป็ดนะ
ลืมหนับแล้วจากโตวะลืมหนับ
นี่เงินกูจ่ายแล้วจะบอกให้ เป็ดสิบแปดโต ในใส่หัวอาหารนะนางสิเกลือยังสะ ข้าวเปลือกมันก็บ่กิน
ก่อนอามาเขาเกลือแล้วเขาก็บ่ต้องเกลือมันนี่
มุกกับเกลือคือเข้าแล้วใส่กับฟ้าเนี่ยก็เข้าหมดแล้วจบ
วิธีของนางคือบริยากนางว่ะขากินมื้อละโต <laughs> โหดละ
ถ้าสิกินแล้วบ่ต้องเกลือ
ตอนแรกนางวางแผนว่าสิเอาซื้อหัวอาหารมาได้พี่น้อง มาให้เป็ดกินพอมาเห็นเป็ดหลายโตนางว่าเป็นตาขี้คร้าน
มันไม่ใช่แนวของนาง
ต่อไปนางก็สิอยู่แต่ได้คอกเป็ดคอกไก่
ก็ดีคือกันสิบ่ได้ไปพวก
เจ๊สาเหตุที่เอามาขังอันนี้คือ
เห็ดข้องฉันแล้วสังกะสีมาฉันมีจ้า
พายุกับเขาพอดีมันตายเบิด
บ่มันมีเถิบอยู่เนาะบ่ตายเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าเป็ดมันมักน้ำอยู่มันบ่ค่อยคือไก่ดอก
มันใหญ่นะมันวิตตายแล้ว
เออ มันบ่แม่นเป็ดน้อยเป็ดมัน เป็นหนุ่มแล้ว มันบ่ตายง่ายดอก
สงสัยมันสินอนหมองนี่แหละนี่
อืม ใส่ละหาปีกไม้เข้าไปให้มันงอยมันมักงอย ความคิดของนางก็คือพุ่นแหละคือ สิเฮ็ดคอกเป็ดอยู่นะไอ้ น้องสา
ใช่ว่าอีตาสร้างว่าเสียถาคือบ่เห็นเฮ็ด
อันที่จริงนะค้างไว้นี่แหละกับอีกสองสามมื้อแหละกับปล่อยมันก็อยู่แค่นี้แหละ
เออแต่ว่าเฮาค้างไว้นี่ชั่วคราวจักมือสองมือให้มันลื่นเคยก่อน
เขา เราจะไปเฮ็ดให้มันเมื่อยนะข้อ
อ้อ เห็นมันเมื่อยพ่อ
จะไปลงทุนซื้อตะหนอกตะนางเนาะ
เออ จะไปค้างมันยังเข่ามันบอกกิน
ยังบ่แล้วมันก็สิเข้าไปนอนนี่แหละ
ปล่อยรถเจ้
โอ้
บ่เฮาค้างให้มันคุ้นก่อนจักมือสองมือจังปล่อย
แม่นควม ก็คือมันก็สินอนเต็มอยู่หันขี่ <laughs> ก็ล่าง
พูดแล้วเขาไปนอนอยู่ตารางเถียงเขาสิด่าสิป้อยเจ้อีกเนี่ยตารางเถียงเนี่ย เป็ดไก่มักอยู่ตารางเถียง
มักอยู่นำคน
ไปเฮ้ยเขาไปจับมาให้เองนะ
นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาธุรกิจของนาง
พี่น้องว่าจังไดจ้าก็ว่ามารักกากกี่นางคิดผิดหรือคิดถูกนางสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ คือเป็นตะข้านใช่บัดนี้สิเกลือมันบ่เนี่ยป้วงไปสิเกลือให้นางบัดมันบ่ตายกล่องบ่เนาะ ฮะ
<laughs> อย่าว่าแตะป่วงนะเจ้เจ้สิเอาเงินในใส่มาซื้ออาหารหรือสี
เจมันสีห่อน
สีข้าวสารบ่
มันสีห่อนวันเกิดจะยุเป็ดนี่ งานวันเกิดอ่ะ
เนาะ
อืม
คนมาเกี่ยวข้าวซอยสิไปต้มซุมื้อเนาะ
<laughs>
ว่าจังได
บ่แม่น
ยังคืดยากกินเดียวนี่
ลงเกี่ยวเขามาเมื่อยๆว่าต้มเป็ด <laughs> เป็ดมันใหญ่แล้ว เขาเจ้าขายกันตัว
ช่วงเกี่ยวเขา
โอ๊
ละสองร้อยห้าสิบสาม
พอดีเฮ้ย
ยปวดหัวคิดช่วยนางหน่อยเจ้าค่ะ
ร้อย
มาสิเลี้ยงก็คือสิเลี้ยงเนาะตัดสินใจเลี้ยงคือเลี้ยง
โอ้ยข้าวเฮาบ่ได้อึดเจ้เอาข้าวอะไรมา <laughs> สีเทื่อละสอบโลด
เขาในหน้ากันหลายเนาะ
อืม
กินข้าวสารมือละสอบสิเป็นยัง
นี่เด้เจ้
อเมริกากี่สวยแล้วก็รวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดบีบีตุ๊กตาปลาย
เจ้เจ้ ถ้าเจ้บ่มีเงินซื้อหัวอาหารหรือซื้ออะไรกันเด้นี่ขายงัวนี่ <laughs> ขายงัวนี่มาซื้อ
นี่แต่ตัว งมไปมานบอก
สารสมีนะพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
พบกันคลิปหน้าจ้าน่าสิเปิดกล่องให้เบิ่งด้วยจ้ะ
อยู่ดีมีแห้งวัดสุขุสุคนจ้าไปแล้วจ้า
ร่ำรวยร่ำรวยจ้า